เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วสำหรับน้ำปลาพริกสูตรเด็ดสูตรนี้พริกไม่ดำทำแล้วเก็บได้นาน เจ็ด วันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรน้ำปลาพริกที่เราไปทานตามร้านอาหารตามสั่งกัน และเราก็สงสัยนะคะว่าทำไมน้ำปลาพริกเขาอร่อยจังที่สำคัญพริกไม่ดำเก็บได้นาน เจ็ด วันด้วยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีเท่านี้เองนะคะพริกขี้หนูสวน พริกแดงจินดา มะนาว หอมแดง น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เรามาซอยหอม ซอยพริกเตรียมไว้ค่ะ ใครอยากจะใส่กระเทียมด้วยก็สามารถซอยเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ ใครจะใช้ปริมาณพริกมากน้อยแค่ไหนก็ตามสะดวกได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เรานำพริกขี้หนูกับพริกแดงจินดานะคะ เทใส่ลงไปก่อนแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ววิธีที่จะทำให้พริกไม่ดำนะคะ ก็คือมะนาวนี่เองค่ะ สำหรับสูตรวันนี้พี่ขวดก็จะใช้น้ำมะนาวทั้งหมด สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ให้เราเทใส่ลงไปได้เลย แล้วก็แช่เขาไว้แบบนี้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ กดๆเขาสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะคะ น้ำมะนาวจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้พริกของเราไม่ดำ แล้วก็เก็บไว้ได้นาน เจ็ด วันเลยค่ะ พอตอนนี้นะคะ เราก็นำน้ำปลามาเทใส่ได้เลย สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะใช้น้ำปลา ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้พี่ขวดตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทราย จะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ให้เราเทใส่ลงไปได้เลยนะ เสร็จแล้วคราวนี้ค่ะ ก็ให้เราผสมให้น้ำตาลเขาละลายก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสูตรเด็ดเลยนะ พี่ขวดได้มาจากสูตรร้านอาหารตามสั่ง สำหรับร้านนี้นะคะ ใครมาเนี่ยก็ติดใจน้ำปลาพริกนะ ขายอาหารนี่จริงๆบางคนขอซื้อน้ำปลาพริกกลับบ้านเลยนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรของร้านเขาที่พี่ขวดขอมา แล้วก็ร้านเขาก็แบ่งปันให้มานะคะ อร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้ที่สำคัญทำแล้วเก็บได้นาน เจ็ด วันเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราดูว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานำหอมแดงค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ตรงนี้นะ ใครจะใส่หอมแดงหรือว่าใครที่ต้องการจะใส่กระเทียมด้วย ก็สามารถใส่ได้นะคะ เก็บได้นาน เจ็ด วันเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สีของน้ำปลานะคะ จะไม่คล้ำไม่ดำด้วยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วสำหรับน้ำปลาพริกสูตรเด็ดสูตรนี้พริกไม่ดำทำแล้วเก็บได้นาน เจ็ด วันค่ะ เราก็เพิ่มมะนาวลงไปสักนิดนึงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลย ลองทำกันดูได้เลยค่ะ